ไทยฮอนด้าประกาศแผนงานมอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบห้า เร่งสร้างนักแข่งสายเลือดใหม่ The Next Successor ปูทางสู่ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ไทยฮอนด้าแถลงนโยบายมอเตอร์สปอร์ตประจำปี สองพันยี่สิบห้า มุ่งสู่การสานต่อความสำเร็จหลังบรรลุเป้าหมาย ส่งนักแข่งไทยสู่โมโต จี พี ได้ในปีนี้ โดยวาง สาม แผนสำคัญ เริ่มจากแผนงาน Honda Race to the Dream นำโดยก้องสมเกียรติจันทรา สู้ศึกโมโต จี พี เต็มฤดูกาล แผนงาน Honda Race to the Champion โดยมีชิปนครินทร์นำทัพนักแข่งดาวรุ่งล่าแชมป์ Asia Road Racing Championship และแผนงานใหม่ เอช อาร์ ที Junior Talent Program เพื่อพัฒนานักแข่งกลุ่มพิเศษอย่างเข้มข้นด้วยโปรแกรมเฉพาะ มุ่งต่อยอดสู่การเป็นนักแข่งระดับโลกรุ่นต่อไป
ครับก็สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลังจากที่ สมเกียรติจันทราได้ขึ้นไปอยู่พรีเมียร์นะครับ ขั้น MotoGP แล้ว เราก็มามองที่ว่าเด็กๆที่จะต้องมาทดแทน สมเกียรติจันทราทดแทนทัชกรบัวศรีนะฮะทดแทนไอ้ Junior จี พี เข้ากล้องเนี่ย Honda Academy นะครับ แปด ขวบนะครับ จนถึง สิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ ก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับประเทศในระดับ Thailand Talent Cup ซึ่งระดับ Thailand Talent นี่เรียกว่าเป็นแค่ ชื่อเป็น Thailand นะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งอินโดมาเลนะครับ เวียดนามก็เตรียมตัวให้นักแข่งเด็กๆเนี่ยครับ เขาพัฒนานะครับ ทั้งด้านจิตใจนะครับ ด้านร่างกาย physical แล้วก็เทคนิคครับ โดยมีโค้ชฟิล์ม โค้ชมุก และก็โค้ชดรีมเป็นคนดูแลครับผม
ก็ในปีที่แล้วถือว่ายกระดับขึ้นอย่างมากครับในสำหรับตัวผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอาจจะอยู่ โดยที่ไม่มี teammate พอมี teammate เข้ามาอย่าง Honda Asia Dream ครับได้ซ้อมกับกล้องซ้อมกับ นักแข่งระดับโลกครับที่ผ่านมาได้ไปเก็บประสบการณ์มา ถือว่า ทำให้ผม มีความมั่นใจ การควบคุมรถ การฟิตร่างกายต่างๆครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกท่านนะครับ ฝากให้กำลังใจเชียร์ผมและน้องๆในทีมทุกท่านครับที่จะ ไปสู้ทำผลงานในฤดูกาลนี้ครับก็จะคว้าแชมป์มาให้ได้ครับผม
สวัสดีครับ ผมไมค์คิวนะครับ กิติศักดิ์สิงห์พงศ์ครับ ปีนี้จะลงทำการแข่งขันใน รายการ เอฟ ไอ เอ็ม Junior จี พี World Championship ครับ และรายการ Red Bull MotoGP Rookie Cup ครับ ใช้เบอร์ แปดสิบห้า ทั้ง สอง รายการเลยครับ ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ผมว่าผมคิดว่าถ้าผลงานเราดี ทีมใน World จี พี ก็อาจจะมองเราอยู่ก็ได้ ฝากเป็นกำลังใจและเชียร์ผมด้วยนะครับ เบอร์ แปดสิบห้า ครับ